คุณรู้จักรากของตัวเองดีพอหรือยัง ในโลกที่หมุนเร็ว ภูมิปัญญาที่หล่อหลอมเรามา
บุญบั้งไฟ
กำลังถูกลืมเลือนไปหรือเปล่า
เราขอฝนจากพญาแถนเพื่อให้ข้าวในนาได้น้ำเพียงพอ
อีกหนึ่งมรดกทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวอีสาน คือฮีต12คอง14 นี่ไม่ใช่แค่ประเพณี แต่มันคือสิ่งที่ปฏิบัติติดต่อกันมาอย่างยาวนาน และเป็นปฏิทินวัฒนธรรมอีกด้วย และนี่แหละคือฮีต12 และธรรมนูญชีวิต หรือคอง 14 แต่วันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้มีบทเรียนสนุกๆเกี่ยวกับ
ภูมิปัญญาทั้งหมดนั้น ไม่ได้อยู่แค่ในหนังสืออีกต่อไป
โกสุมพิสัยมาแนะนำค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสุมพิสัย
เยี่ยมมาก
ขอเสนอ ชุดการเรียนรู้ออนไลน์ฮี12คอง14 ภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าในมือคุณ และนี่คือบทเรียนที่ออกแบบมาสำหรับทุกคน ใช้งานง่าย เริ่มต้นด้วยการทดสอบความรู้พื้นฐาน Pre-test พร้อมระบบจับเวลา จากนั้นคุณจะได้ศึกษาเนื้อหา ดูภาพประกอบ และวิดีโอที่สรุปเรื่องราวต่างๆ ไว้ให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้ แต่หัวใจสำคัญของบทเรียนนี้ไม่ใช่แค่การอ่าน แต่คือการมีส่วนร่วมครับผม เราเปิดโอกาสให้คุณได้วิเคราะห์ และประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาเหล่านี้ ผ่านกิจกรรมที่คุณจะได้แบ่งปันมุมมองของคุณเองคำตอบของคุณจะไม่ได้หายไปไหน แต่จะถูกนำมาแสดงผลในแดชบอร์ด เพื่อให้คุณได้เห็นว่าเพื่อนร่วมเรียนคนอื่นๆ คิดอย่างไร นี่คือห้องเรียนที่มีชีวิตที่เราทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมาครับ
เมื่อคุณพร้อมก็มาทดสอบหลังเรียน เพื่อดูแดชบอร์ด สรุปพัฒนาการของคุณเทียบกับค่าเฉลี่ยของผู้เรียนทั้งหมด และรับเกียรติบัตรที่เป็นเครื่องเตือนใจให้นำความรู้นี้ไปใช้จริง เพราะเราเชื่อว่า คนที่เข้มแข็งย่อมไม่ลืมรากเหง้าของตน สแกนเพื่อเข้าสู่บทเรียน ฟรี มาร่วมเรียนรู้ ร่วมแบ่งปัน และร่วมสร้างแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตนี้ไปด้วยกันครับ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสุมพิสัยขอขอบคุณครับ